สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ อ้อมอยู่ที่วัดศรีโพชัยค่ะตำบลแสงพาอำเภอนาแห้วจังหวัดเลยนะคะ เป็นวัดที่มีอายุมากกว่า สี่ร้อยห้าสิบ ปีแล้วค่ะ ก็วันนี้นะคะเป็นวันที่โชคดีวันหนึ่งที่ มณฑปเปิดเปิดให้เข้าชม เห็นไหมคะอาคารสีเหลืองๆนั่นชาวบ้านจะเรียกว่ามณฑปค่ะ ในมณฑปก็จะมีพระเพชรค่ะไปค่ะ เราจะพาทุกคนเดินเข้าไปดูนะคะ อ่า ก่อนที่จะไปถึงมณฑปนะคะ อันนี้นะคะจะเป็นหอพระไตรปิฎกนะคะ ก็เราสามารถขึ้นได้ค่ะ แล้วก็โดยปกติเขาก็ไม่ค่อยให้ผู้หญิง ไม่ค่อยเปิดให้เห็นนะคะ อันนี้เข้าไปได้เลย จะเป็น เจ้าอาวาสนะคะ แล้วก็จะเป็นเจ้าคณะอำเภอด้วยค่ะ อ่า ทุกคนคะวันนี้ทุกคนโชคดีมากเลยค่ะ เพราะว่าโดยปกติแล้วเนี่ยจะไม่ได้เปิดให้ทั่วไปเข้าชมนะคะ อ่าล่าสุดที่เปิดก็คือน่าจะเป็นงานแห่ต้นดอกไม้ใช่ไหมคะ ก็คือจะเป็นประเพณีสำคัญเท่านั้นนะคะ เพราะว่าข้างในก็จะมีเครื่องสำริดมีองค์พระเพชร องค์พระเพชรเนี่ยก็จะมาก่อนวัดค่ะ เพราะว่าก็อายุประมาณห้าร้อยปีใช่ไหมคะ นะคะ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปชมค่ะ มณฑปพระเพชรนะคะ โอ้ อ่ะก่อนเข้าไปต้องถอดรองเท้าก่อนนะคะทุกคน เห็นไหมคะว่า กุญแจนะคะ กี่ดอกนะคะ <laughs> ก็จะมีคนเก็บรักษากุญแจค่ะ พาทุกคนมาไหว้พระเลย นี่นะคะ เดี๋ยวทีนี้ก็จะเล่าให้ให้ฟังนะคะ เดี๋ยวจะไปอัดเสียงต่างหากก็ได้เนาะ แล้วก็จะได้ชมนะคะ